สวัสดีครับผม นายสมศักดิ์ซอจอหอ เป็นกรรมการหมู่บ้านโพนสูงหมู่สี่ตำบลบึงไว ชื่อแดงครับ อ๋อสถานีเป็นที่ของผู้ใหญ่โชคทำเป็นสวนหม่อนเศรษฐกิจพอเพียงเพื่อนำทำน้ำหม่อนและก็ทำแยมหม่อน อ๋อหม่อนนี่ปลูกง่ายครับมันมีตอนและก็ชำครับก็ขุดหลุมใส่ปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ยคอกแล้วก็เราก็ตอนตอนประมาณยี่สิบห้าวันตัดก็เอาสักเดือนหนึ่งให้รากมันแก่หน่อยแล้วก็ตัดมาแล้วก็มาปลูกชำชำใส่กระถางแล้วก็ปลูก อ่ามันดูแลไม่ยากนะพี่จะปลูกแล้วอยากให้มันออกลูกต้องตัดแต่งกิ่งก็เด็ดใบออกแล้วก็จับกิ่งโน้มมาให้มันหากันพอออกยอดก็เป็นหน่วย หมอนนี้ก็ตอนนี้ก็ที่โพนสูงก็มีน้ำหม่อนเขาเรียกน้ำอะไรมันเบอรี่ แล้วก็ทำแยมหม่อน ทำสองอย่าง ก็ ยังใบหม่อนนี่เขาบอกว่าไปลดความดันได้ ทีนี้ลูกมันก็มีวิตามินซีก็ช่วย อะไรเนี่ยบำรุงไม่ให้เส้นเลือดเปาะ เลือดออกไรฟันอย่างเงี้ยมันนี่นะ ส่วนมันก็มันไม่มีอุปสรรคตอนโควิดเนาะแต่มันนี่ว่า แต่ก่อนคนมาเยอะ ก็ทำไม่ได้ได้แต่ตอนตอนเมื่อโควิดก็ไม่ค่อยมีคนมา มันก็ยังว่าแต่ว่ามันเป็นของเจ้าของไม่ได้ทำไม่ได้ซื้อในอะไรก็ ทำเอง ก็ผลกระทบก็ไม่มี อ๋อยังไงมาเที่ยวก็อย่าลืมแวะมา สวนอุโมงค์หม่อนที่สวนเศรษฐกิจพอเพียงของบ้านโพนสูงผู้ใหญ่โชค เป็นเจ้าของขอเชิญแวะมาเที่ยวนะครับแล้วก็ไปกราบพระธาตุเจดีย์ที่วัดโคกประดูขอโชคลาภแล้วค่อยกลับ ถ้าจะไปก็มีโบสถ์สามร้อยปีที่บ้านวัดบ้านมึนไวยสี่เสาเก้าประตูแปดหน้าต่าง